เอ้ยมาเมือง เอ้ก้าวหนังเทพินนอนแม่เอ้ยอยากต้องสี ไม่ได้ก็ไกลนะจะดีดีได้เป็นคนตีก้องทางแม่ ผู้ทุ่ม เป็นบุตรีของดาวตุ้มพอและเป็นบุตรีของดาวแม่เมื่อตุ้มพอและได้คนที่หนึ่งคือนางเพียงบินเราริมสมังอย่าง เราดินสมาอย่าง เราดินสมา อย่าง เราคนที่สองพัชรี คนนี้และชาวิวงและกายกรเรียงกลงด้วยกลง กายกรเรียงลงด้วยกลงกลง กายกรเรียงลง ด้วยกลงกลง และผีที่จุฬาไปหนองปัจจาดา
ที่นี่จุฬาเดปัจจาดา
จันทบุรีหนองพี่จุฬา ที่ดาว จันทบุรีที่จุฬาที่ดาว จันทบุรีที่จุฬา ที่ดาวยังเลยจะต้องไม่ลงลงถ้าพอเจ้ายงเหลือแก้วไม่จืดจางมาดูเรือ ที่ชมยงเหลือแก้วแก้วมาดูราชมยงเหลือแก้วแก้วมาดูรา วันนี้เอาไปส่งสนามบินเอาไปส่งสนาม ที่ทาง จองทางที่ทางว่าปรึกษา จองทางที่ทางว่าปรึกษา คนปีกแก้วโตจากมาดาและจากสู้ปราบปรางแม่นางดู คือปราบปรางแม่นางลง สู้ปราบปราง แม่นางดู นี่จะไปนั่นต้องแต่ที่ได้เราเป็นคนน้องปีมาเออ
นี้
เป็นคนน้องปีนี้ หลักเจ็บคนน้องปี นี้ หลักปีกหลักแก้งแทนนั่งลมมารักแน่เจ้าแม่ เขาก็มีวงวงน้ำตามทองเรืองกระเดืองเลนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่มาถึงวัดนางรององค์เลยค่ะจะสู้ก้าวสู้พิธีกรรมนะคะนะ
นี่เราเล็กให้เข้าใจก่อน
ค่ะ
บทนี้ที่เรามาวานนั้น เราเหมือนลูกเจ้าของเจ้ากว่า
กา
นาตาอุทุมมาราช
กา
ที่นี่ครับต้องเป็นผู้ยิ่ง
เป็นผู้
เพราะตาอุทุมมาราชกับนางจันตกินารีนี่มีลูกเต้าทั้งหมดเจ็ดนาง
กา
นะ ฉะนั้นเหลียวเล่งคาอย่าตกใจไม่เล็กนะ
กา
คนยิ่งเปรตได้เชี่ยงเต่าแข็งเลย
แค่นี้ไปลายกาเจ็บประกอบ เพิ่งไปตุ้งมา
ยิบแบบเท้าเท้ามันนั่นเลยครับพี่กา
กา ที่วันนี้เราจะไปเส้นนามติดซาโดตัดหนักที่นะน้องนะ
แต่สิ่งสำคัญพี่กาพี่โรหรือยังเจ้าค่ะ
ว่าเพลครับ
นางมโนราน้องชุดทองของเราเนี่ยไม่สามารถจะไปได้เจ้าค่ะ
ไอ้เราแบบ
อ๋อเดี๋ยวโอ้โหนะ
เฮ้เฮ้อย่าไปว่ามันจะมันเพิ่งไปตุงมา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
หาทิพย์ขึ้นลาวครับพี่กา พี่กา
กา
ที่นี่ครับเราเสด็จแม่สร้างหาไว้เด็ดขาดนะครับว่านางมโนราคนสุดทองนี่ไปไม่ได้เจ้าค่ะ
ไปไม่ได้กาวันนี้
พออยู่ในประกอบเจ้าค่ะเสด็จพอทรงนิมิตว่าเรามีสายวินบาวินเมืองเจ้าค่ะ
อุ้ยมันน่ากลัวค่ะน้องค่ะ
ต้นเท้าตำได้ว่าโลกคนสุดทองเราคนสุดท้ายอยู่ในปากรอเจ้าค่ะ ไปไม่ได้เจ้าค่ะ
ที่ทำอย่างไรดีกันน้องค่ะ
ฉะนั้นเราต้องทำความคิดนะครับพี่พี่พี่ปาปีซี่จุรัตกับท่ามรักคำนะครับว่าเราทำประเพณีเกี่ยว
ของที่จุรัต
ค่ะ
ที่เราไปปลื้มนี่กะ
บินไปเลยค่ะ
ไม่จ่ายจัดโลแล้วเลยกะว่าบินไปแต่ว่าบินไปปลื้มค่ะ ตัวเดียวนี้โดราไปไม่ได้
แต่เดินตามว่าบินไปปลือกันเขาว่าบินกับปีกล่าว
เอออีนี่ทำไรไม่คิด
พี่นอนไม่เต็มตื่นเมื่อคืน
ว่าปีพึ่งปีแล้วก็ปึ๊บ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 ไปกัน
แล้วต้องทำปลื้มย้ายโดราโลนี่ต่อเดียววะ
เรื่องจากใจโดราไปได้ไรกันไปไม่ได้
ว่าโดราอยู่ในปากรอ
แต่ใจมันได้กันมันไปมันแต่ว่าอันนี้กันเราได้เรื่องหน่อยหน่อยกัน
ราคานี้ไก่แบงสมบัติเร็วครับ
พอไม่ได้กันต้องบัตรเป็นไงกัน
พี่ปณีตนอง
อ่า
อย่าเจอย่าจ้าพี่ตักที่นี่
ว่า
ไปกัน
ไปกันดีวะอย่าตั้งให้ดูราโล
อีโดราไปไปได้
ปีปีปีปาปีที่จุฬาปีปัญญาปีจตุรีปีที่จุฬาสวัสดีค่ะ
แต่ว่ามึงรอรอได้ใจมึงเหรอ
น้องรอวัดนี้มานานแล้วค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว ตั้งเหล็กเราโดราไปตั้งกับปัญญากันนะค่ะ กูประกาศแต่งงานหรอกูเป็นการเต้ยกูว่าไปไหม ไอ้นี่ก็มันบอกเป็นไนเป็นไนแล้วเลยอ่ะ
ว่าอย่าแลกกับนั่นดีกัน
เป็นไรเลยกัน
เออ
เป็นดูปอเปียงกับกาวที่กาวขั้นนั้นกัน เดี๋ยวคุณซ่าจะที่ไปก้อลูกซ่าคนเดียวแบบกาวที่กาวขั้นอาจารย์ไปเยอะ
ไอ้ไรก็โย กูว่าได้เหลือไก่เผื่อเรากูโยกนักเลย
ว่าเขาเตรียมกันมากที่ไปไหว้หลวงพ่อ
ไอ้เป็นมัน บอกเองนะ
เอ้ยอย่าเล่นกับนั่นที
ลอยออกไม่บอกไปเลยเราเป็นได้เราบอกไปเลยว่าเราไม่เอาคนนี้ บอกให้ไม่ไปเลยก็จะได้จำใจตั้งแต่วันบวชคือบทเรื่องออกมาคือจะเดือนเก้าเลย
ไม่ว่าอย่านับปัดเจ้าขนาดนั้นหรอก
ได้กัน
เอ้ยอย่านับปัดเจ้าว่าเตรียมกันมากเลยเขาไปแลกแล้วก็ยังไม่เอาหลังก็เนอะ
ไม่ไปแลกแม่ฉันว่าเคยไปแลกกับคนนั้นได้ไปเอา
นั่นเลย
ฉันนี่กัน
ก็ไปเล่นเนี่ยให้กัน
เขาไปเล่นเนี่ยให้
เคยก้าววัดเมย์
ล็อกมารถกระป๋อหรือกระป๋อจับไปเมียน้อย
เออตั้งแต่นี้เราไปกันว่ากัน
ไปกัน
นี่พี่พี่พี่ป้าจะไปไหนกันคะ
ไปเล่นน้ำ
อ๋อจะไปเล่นน้ำ
ใช่
น้องโนราไปด้วย
ที่ใจอีจางเย็นต้องคงไม่ถอย
อย่าเล่นยับยับเลยที่นางเวียงนางวัง
ออกมาจะประกาศเลยกายคนเตะไอ้คนนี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 ้
คนวัดโต
เออคนวัดเต๋าว่าพวกเรานี่คืออืม
ไอ้ไรกาดี
เราเข้าใจแบบนี้ไหม
นี่คือพี่จะไปพาน้องไปเหรอคะ
ไปไม่ได้โดราปรปีก้าก็เมือนไม่มี
เดี๋ยวต้องไม่มีโยตีไหนอะครับพี่คะ
โยตีปะ
อ๋อนี่คือพี่พาน้องพี่ของอ้างน้องไปรักต่อด้วยค่ะ
โอ้ยมันเป็นอะไรกะอ่านมันกะได้เลยยิจ้าเผื่อนยิจ้าเผื่อนโยตีปะ
นั่นเหรอคะ
ใช่
เอ๊ะพอเพียง
ต้องได้ความกัน
เอ๋ต้องได้ความตั้งก็โอยนี่น่ะตัวหน้าคนมึงเอ้ยดุกดิบดุกดิบดุกดิบนะ
เอ๊ะปลามาแล้วไม่ปลา
ฮะ
ปลามาแล้วมา
ดูหนังเรื่องอยู่นู่น
พี่ครับปลาค่ะปลาปลา
ไอ้มันไข่จนเดี๋ยว
เดี๋ยวปลากูบอกว่าหนังเกี้ยวกับเพื่อเขาได้วนเรื่องกับบาท
ไม่น่าตามเลยกู
เดี๋ยวกูหนังเงี้ยอีทักนี่ไปนู่ตายดักเล่นลุง
กูเลื่อยกับแก๊กนี่เลย ที่มันดีว่าตรงไหน
กาปีขา
ดูรากไปไม่ได้หนูวันนี้
ตึงโนรายักไปกาปีขา
ถ้าไปก็ไปแลกกับยีพิมพ์เนาะ
ปีปี้ไหมโนราไปกันนะคะ
ไปกะจะป่าเอง
นะคะน้องเก้ล้างปีไหมนะคะ
กูก็ผ่าตัวไม่โดนจะที่
ด้วยปีเก้ล้างน้อง
แล้วมึงปีไหนกัน
เอาปีปีแล้วตีค่ะ
มันใช่กับไม่ลุงอืม
ครับมันนี่นะ
ไหน
ตอนนี้ไปดักพี่ไหนจากมันได้
ไอ้เรื่องรักไอ้ยัดกูกัน
นั่นปีหลักจับเลยค่ะ
โอ้หลักจับกัน หลักประจำ
หลักอะไรบ้างค่ะ
โอ้ลุยเม็ดกันไปได้ไปหลักให้เอง
ไม่อยากเจ๊อยากเจ๊
ไปกับไปกับ
แล้วจ้าขึ้นสู่กับดาวพระยายเอ้ยแม่นางน้อง
ขึ้นสู่พระพระแม่นางลงเรือขึ้นสู่พระพระแม่นางดู
วันนี้จะไปกันเลยต้องตาที่ได้เราแก้คนน้องมี
เอ็นดี คนน้องพี่เอ็นดีสมเจ็ดคนน้องพี่
เอ็นดีโซ
ได้พี่ได้ จากหลังตรงและโป๊พี่มินจงตานา
โบพี่มินจงตานาตีโบพี่มินจง
ตานาตีเดินพยายามเดินตาม
ตามเรามาแล้ว
ได้ลงมา มาถึงซุ้มเดือนน้องแล้วไม่ได้โอ้ พอมาถึงซุ้มเดือนหกตั้งทางไม่ได้ก็ลง
ไอ้กองดูคนแรงพระราชาชวนบริวารรวมลง
เออลาดยาลำดวนบริวารหล่อนลงไป
ว่าตอปีกไปหางวันเล่นกลางกลางกลางเวียใน
เออเคยใส่หางหล่อนเล่นกำลังเวีย
ปักซี่ที่วงลงลงไปถึงฟังละทีกันไม่นะ
ออกน้ำเก้าน้ำคงเก้าถึงฟังแม่น้ำแม่น้ำคงเก้าอาถึงฟังแล้วก็เดินแม่น้ำน้ำแม่น้ำน้ำคงเก้าแม่น้ำคงเก้า
เล่นเลยยกยางให้ตีนกัน
ยกยางให้ตีนกัน ตีนกัน
ตัวตูม ตัวตูม ตัวตูมเอาละน้อง
เทวาก็คุมละสองอันตาเทวาก็คุมโอละนองละสองอันตาเก้าคุมสองอันตา
ให้น้องยกยางตีนตา
เออมันยกยางตีนตา
มารำก็ย้ายตา
ตา
เทวามาเกี่ยวกัน
เกี่ยวกัน
เอาละน้องกิ้งมาลี
เทวาเกี่ยวกันกิ่งมาลีละตาเทวาเกี่ยวกันเอาละน้องกิ่งมาลีเกี่ยวกันกิ่งมาลี
พระยันตาพยาวาตานต้องหานุมานมาก้าวแก่ให้หานุมานมาก้าวแก่ เอาละน้องน้อง
อนุมานก็จะมาลองน้องสีละมาอนุมานก็จะเอาละน้องน้องน้องสีก็จะสองน้องสี
พระยันตาพยาโทรพี
พระยาในตอนนี้
ให้ยาปาลีก้าวแก่ให้ยาปาลีมาก้าวแก่
ก้าวจะ น้องปลายก็บาลีก็จะก้าวช่องปลายก็ว่าบาลีก้าวจะโอ้ละน้องน้องปลายก้าวก้าวจะน้องปลายก้าว
ออกาศทีหนังมีคนเจ้า
อาตทีวีคน
โอ้เท้าเทวามาต้องเจ้าเอาละน้องไม่รู้
เทวา ให้ดูเงารับตาเทวาต้องจบโอละนองให้ดูเงาต้องจบให้ดูเงา
ลำทางมีตีกระบอก
ไม่จะมีตีกระบอก
เทพบุตรก็ตุกโต เทพบุตรก็ตุกโตเอาน้องก็จับ
เทพบุตรจุดเงาก็จับคุมเทพบุตรจุดเงาโอละนองก็จับคุมจุดเงาก็จับคุม
ลำทางพุทธมา
พุทธมา
ทาเทวามาอยู่กัน ทาเทวาอยู่กันเอาละน้องพระสัง
เทวาอยู่กันพระสังฆเทวาอยู่กันโอละนองพระสังฆอยู่กันพระสังฆ
ลำเป็นตานาโ
ในดับตานา
เทพิมานสร้างสงเทพิมานสร้างสงโอละน้องลำสิ
เทพิมานสร้างสงรับสีพักเทพิมานสร้างสงเอาละนองรับสีพักสร้างสงสีพัก
ลำทางอีกได้พระพายุ
ไม่มีใจพระพายุ
ลำเป็นตาใจตัวโอละน้องข้าฟัง
รำตาไพรสวนก็ความจะขอรับเป็นตาไพรสวนก็มาความ
พอเจ้าน้อยหน้าจงทำต้นปากแหกเจ็ดตรงลัดแค่โดนลง โอ้เต้นนาดี
ยินดีต้อนรับอาจารย์พิจิตรใจครับ
เราตามมาเลยครับเรา เจ้าพระยาองค์เล็ก รับ